สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์
ข้อมูลล่าสุดจากศูนย์ข้อมูลข่าวสารแห่งประเทศจีนหรือ SIC แสดงว่าแรงกระตุ้นจากนโยบายส่งเสริมการบริโภคและการขยายตัวในช่วงตรุษจีนไตรมาสแรกนี้ตลาดบริโภคของจีนปรากฏแนวโน้มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ดัชนีการบริโภคออฟไลน์ของ SIC เป็นตัววัดสำคัญเกี่ยวกับกิจกรรมค้าปลีกของร้านค้าที่มีหน้าร้าน ช่วงไตรมาสแรกดัชนีนี้ขยายตัวมากกว่าระยะเดียวกันของปี 2021 14.2% ในขณะที่ไตรมาสที่ 4 ของปี 2024 นั้นมีการขยายตัวมากกว่าระยะเดียวกันของปี 2023 เพียง 9.1% เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแนวโน้มการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอีกขั้น ดัชนีขยายตัวอยู่ที่ 20% สูงกว่า 2 เดือนแรก 4.7% ดัชนีการบริโภคออฟไลน์ของเมืองอันดับที่ 1 2 และ 3 มีการขยายตัวมากขึ้น 19.6% 11.4% และ 20.2% ตามลำดับ โดยไตรมาสแรกของปีนี้ดัชนีความคึกคักของตลาดสินค้าเบ็ดเตล็ดซึ่งบ่งชี้สภาพการจำหน่ายของใช้ในครัวเรือนและชีวิตประจำวันมีการขยายตัวมากขึ้น 16.3% และเฉพาะเดือนมีนาคมเพิ่มสูงขึ้น 21.6%